นิทานเรื่อง มังกรของพ่อ นี่คือเรื่องราว ของพ่อฉันเอง พ่อของฉัน เป็นเด็กช่างหาของ ไม่ว่าเขาจะหาอะไร เขาจะหาเจออย่างรวดเร็วเสมอ เขาเปิดร้านขายของกับย่า ตอนแรกก็ขายดี แต่ต่อมาก็ขายไม่ค่อยได้ ย่าจึงปิดร้าน และพาพ่อไปเช่าบ้าน อยู่ในเมือง ย่าบอกพ่อว่า เราจะช่วยกันเก็บเงิน เปิดร้านใหม่อีกครั้ง แต่พ่อรู้ดีว่า ย่าไม่มีเงินมากพอ พ่อพยายามช่วยย่าหาเงิน เปิดร้านใหม่ โดยหาของเล็กๆน้อยๆไปขาย แต่มันก็ไม่มากพออยู่ดี วันหนึ่ง พ่อได้พบกับแมวจรจัดตัวหนึ่ง เขาแอบเอามันมาเลี้ยง และให้อาหารมัน มันประหลาดกว่าแมวตัวอื่นนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นแหละ ตรงที่มันพูดได้ แมวซาบซึ้ง ที่พ่อของฉันใจดีกับมัน มันจึงอยากตอบแทน โดยให้พรวิเศษพ่อสามข้อ เออ ใช่ซะที่ไหนกันล่ะ แม่บอกว่า ที่เกาะห่างไกล ชื่อเกาะแห่งพงไพร ว่ากันว่าที่นั่น มีมังกร พ่อของฉัน คิดขึ้นมาทันที ที่ได้ยินเรื่องนี้ ฉันจะเก็บเงิน คนขี่มังกร ขายลูกอม และของที่ระลึก และฉันกับคุณแม่ จะเปิดร้านได้ในที่สุด เขาตัดสินใจ ไปนำมังกรกลับมา พ่อของฉันเตรียมกระเป๋าสัมภาระ และออกเดินทางไป เกาะแห่งพงไพร เจ้าแมวช่วยเรียกปลาวาฬมา และเขาก็ออกเดินทาง โดยขี่หลังปลาวาฬไป เขาเดินทางไปในทะเล หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนเต็มๆ เขาแวะเกาะที่มีต้นส้มเขียวหวานขึ้นอยู่ และเก็บมาใส่กระเป๋าจนเต็ม รุ่งเช้าของอีกวัน ปลาวาฬก็พาเขา มาถึงเกาะแห่งพงไพร เกาะแห่งพงไพรแห่งนี้ เป็นเกาะที่มีปล่องภูเขาไฟอยู่ตรงกลาง และมีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่มากมาย เช่นเสือ แรด จระเข้ ลิง หนู เต่ายักษ์ และลิงกอริลลา ทุกๆหนึ่งร้อยปี ก่อนที่เกาะแห่งพงไพรจะจมน้ำ จะมีมังกรหนึ่งตัว บินมาที่เกาะแห่งนี้ เต่ายักษ์ซึ่งมีอายุหลายร้อยปี จะคอยบอกให้มังกร ไปกินไฟในปล่องภูเขาไฟ เพื่อที่มันจะได้กลายเป็นมังกร ที่โตเต็มวัย แข็งแรง และพ่นไฟได้ จากนั้น เกาะแห่งพงไพรก็จะลอยขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และอยู่ไปอีกหนึ่งร้อยปี เพื่อรอมังกรตัวต่อไปมาเยือน แต่ปีนี้ เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เต่ายักษ์ที่คอยบอกวิธีโตเต็มวัยให้มังกร เกิดสิ้นอายุขัยไปเสียก่อน เมื่อมังกรตัวใหม่มาถึง จึงไม่เจอเต่ายักษ์ เลยไม่รู้ว่าต้องทำอะไร และเกาะทั้งเกาะก็กำลังจะจมน้ำ สัตว์ป่าต่างๆกลัวจมน้ำ จึงใช้เถาวัลย์ล่ามขามังกรไว้ และใช้มันให้บินพยุงเกาะไว้ ไม่ให้จมน้ำ มังกรบินยกเกาะทั้งวันทั้งคืน จนมันจนเจียนจะหมดแรง เต็มที นี่มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง มังกรรู้ดี แต่มันหวาดกลัว และพ่อของฉันก็เดินทางมาถึงเกาะแห่งนี้พอดี พ่อแอบเข้าไปหามังกร และกระซิบบอกมัน ถ้าฉันช่วยเธอ เธอต้องช่วยฉัน หาเงินเปิดร้านใหม่ให้แม่นะ พ่อใช้กรรไกร ตัดเถาวัลย์ที่ล่ามขามังกรอยู่ จนขาด แต่ปีกของมันบาดเจ็บ จนบินไม่ไหวแล้ว พ่อจึงพามังกร วิ่งหนีจากสัตว์ป่าต่างๆ เพื่อหนีไปจากเกาะนี้ ระหว่างทาง พ่อเจอเสือ จะจับพ่อกินเป็นอาหาร พ่อจึงโยนหมากฝรั่งไปให้มันเคี้ยวเล่น และฉวยโอกาส วิ่งหนีไป พ่อเจอแม่น้ำ ที่มีจระเข้ขวางทางอยู่ พ่อจึงไต่เถาวัลย์ข้ามพวกมันไป พ่อตกลงไปในหลุมกับดัก และเจอแรดสองแม่ลูก พ่อหยิบส้มในกระเป๋าให้มัน แรดจึงช่วยพ่อขึ้นจากหลุม พ่อเจอลิงกอริลลาและบริวาร คราวนี้พ่อหมดทางหนี พ่อและมังกรวิ่งหนีพวกมัน จนตกหน้าผาสูง ทันใดนั้น ปีกของมังกรก็หายดี และบินได้ มันพาพ่อบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า เหนือปล่องภูเขาไฟ และมันก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ฉันต้องเข้าไปในนั้น มังกรบอก มันปล่อยพ่อฉันลง และพุ่งเข้าไป ในปล่องภูเขาไฟ ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว พ่อฉันมองตามด้วยความเป็นห่วง เพราะมันดูอันตรายมาก ผ่านไปสักพัก มังกรก็พุ่งขึ้นมา จากปล่องภูเขาไฟ ด้วยความแข็งแรงกว่าเดิม มันได้กินไฟในภูเขาไฟแล้ว และตอนนี้ มันกลายเป็นมังกรที่โตเต็มวัย และพ่นไฟได้ เกาะทั้งเกาะก็ลอยขึ้นจนพ้นน้ำ สัตว์ป่าทั้งหลาย ก็ได้อยู่อย่างสงบสุข ไปอีกหนึ่งร้อยปี ตอนแรก พ่อของฉัน ตั้งใจจะพามังกร บินกลับมาเพื่อให้คนในเมืองขี่ และเรียกเก็บเงิน ช่วยแม่เปิดร้านใหม่ แต่เมื่อมังกรบินมาส่งเขาถึงชายฝั่ง พ่อฉันก็เกิดเปลี่ยนใจ ไม่ต้องแล้วแหละ เธอกลับบ้านไปหาครอบครัวของเธอได้ ฉันดีใจที่เจอเธอนะ ฉันก็ดีใจที่เจอเธอ มังกรบอก แต่แน่ใจนะ ว่าไม่ให้ฉันช่วย พ่อฉันพยักหน้า และโบกมือร่ำลา ก่อนมังกรจะบินจากไป พ่อฉันได้บทเรียน จากเรื่องนี้ว่า ทุกคนต่างมีปัญหาของตัวเอง เขาเห็นมังกรพยายาม แก้ปัญหาของมันจนสำเร็จ ด้วยตัวเอง เขาจึงตั้งใจ ที่จะพยายาม ช่วยแม่หาเงินเปิดร้านใหม่ ด้วยตัวเองให้ได้ พ่อของฉันพูดอยู่เสมอว่า มังกรคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ และสำหรับเด็กคนไหน ที่คิดว่ามังกรไม่มีจริง พวกเธอก็ควรเงี่ยหูฟัง เอาไว้ให้ดี แค่เผื่อเอาไว้